ปราณสร้างพลังชีวิตใหม่ สิ้นลมปราณคือสิ้นชีวิต ปราณคืออะไรและมีความสำคัญอย่างไร พลังลมปราณหมายถึงพลังชนิดหนึ่งที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของคนเรา เป็นพลังงานของชีวิตที่ใช้ในการขับเคลื่อนเคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตประจำวัน เป็นประจุไฟฟ้าเล็กๆนะแล้วอยู่ในร่างกายของเรานี่แหละ จะทำให้ชีวิตต่างๆ ตรงนี้สามารถดำเนินไป อยู่ได้ในชีวิตประจำวัน การทำงานต่างๆก็จะใช้ลมปราณเพราะฉะนั้นเนี่ย สังเกตว่าเวลาที่เราทำงานเยอะๆทำงานมากๆ เราจะรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยล้าต่างๆ ตรงนี้อันนั้นก็เกี่ยวกับว่าการใช้ลมปราณเนี่ยบางทีเนี่ยถ้ามันน้อยลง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 คือปราณถ้าน้อยลงเนี่ยมันก็ถึงขนาดเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ บางทีก็บอกใช้ร่างกายโดยที่ไม่ได้หยุดเลย ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้อะไรเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าพลังงานชีวิตตรงนี้ ถามว่า ถ้ามันมีมากมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง จะทำให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเลย ตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่ง ความสำคัญของพลังของลมปราณเนี่ยนะบอกได้เลยว่า ถ้ายิ่งมีมากเท่าไหร่จะยิ่งดี แต่ถ้ามีน้อย จะมีปัญหาสุขภาพไม่ดี ร่างกายไม่ดีบางทีคิดแล้ว มันไม่แจ่มใสบางทีมันเครียดมันกังวิตกกังวลต่างๆพวกนี้ก็จะทำให้ลมปราณนั้นลดลง สุราก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ลมปราณนั้นลดลง จริงๆตรงนี้นี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีพลังชีวิตมากมายนะครับ หรือมีลมปราณที่เยอะก็จะทำให้สุขภาพสมบูรณ์สดชื่นแจ่มใสเสียงดังกังวานชัดเจนเนี่ยตรงนี้มันจะเกี่ยวข้องมากเลย เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาเรียนรู้เราจะมาศึกษากันเรื่องของพลังลมปราณว่ามันสามารถที่จะช่วยเรื่องอะไรที่มันทำอย่างไร แล้วมันได้อะไรต่างๆตรงนี้บ้าง เพราะฉะนั้นการมีลมปราณอย่างที่บอกแล้ว ถ้ามีลมปราณเยอะเนี่ยจะแข็งแรง จะไม่อ่อนแอจะไม่เขาเรียกว่าร่างกายไม่อ่อนแอ แล้วก็ที่สำคัญจะไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย และจะสร้างความสำเร็จจะคิดสมองจะโปร่งใสจะคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ออกนะบางคนก็คิดอะไรไม่ออกเลยนะเพราะอะไรยิ่งถ้าเกิดสังเกตนะบางครั้งเนี่ยถ้าหากว่า เราอยู่ในพื้นที่ที่อึดอัดอากาศไม่สดชื่นไม่แจ่มใสเนี่ยตรงเนี้ย เพราะในอากาศมันก็มีปราณด้วยไงเวลาที่เราสูดเข้าไปบางทีเนี่ยมีแต่ฝุ่นละอองมีไม่มีปราณไม่มีอากาศที่สดชื่นแจ่มใสเราก็จะ อ่อนเพลียหรือบางทีเนี่ยมันไม่โฟล์ที่บอกมันไม่โฟล์อากาศมันไม่โฟล์นั่นน่ะก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตรงนี้ได้เลยฉะนั้น พลังลมปราณเนี่ยเขาเรียกชื่อที่ในอดีตเลยที่ผ่านมาที่เขาศึกษากันมาเนี่ยนะเขาเรียกพลังคลื่นแม่เหล็กมันพลังคลื่นแม่เหล็กอันแรกๆเลยเนี่ยเขาเรียก animal magnetism ก็คือ แรงแม่เหล็กแห่งสัตว์เป็นคลื่นแม่เหล็กแห่งสัตว์แต่ ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในเฉพาะในสัตว์ที่มีชีวิตอย่างเดียวนะมันอยู่ในมนุษย์ด้วยก็เลยเรียก human magnetism human magnetism เนี่ยมันจะเป็นพลังเรียกพลังชีวิตนะพลังชีวิตของมนุษย์นั่นเอง แต่ถ้าเราเคยได้ยินบ่อยๆเลยนะได้ยินได้ฟังบ่อยๆก็คือปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปทานสมาธิยามิเอาอย่างนี้คำพระด้วยนะก็คือปานภาษาบาลีเรียกปานปานากับปานเห็นไหมเนี่ยนะครับก็คือห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเองสันสกฤตภาษาสันสกฤตก็เรียกว่าปราณเห็นไหมถ้าหากบาลีเรียก ปานานะฮะปานนั่นเองนะฮะภาษาจีนเรียกชิ ชิชี่กงเห็นไหม วงกลมนั่นเองนะแล้วภาษาต่อมาเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเรียกคิ ภาษาอังกฤษเรียกออร่านะกรีกเรียกนิวมาโปลินีเซียเรียกมานะเนี่ยเพราะฉะนั้นศาสตร์ของปราณเนี่ยลมปราณเนี่ยมีมาช้านานแล้วนะโดยเฉพาะ ชาวจีนเขาจะใช้เอาไว้ เขาเรียกว่าดูแลรักษาคนไข้ใช้ปราณในการรักษาคนไข้ อุปสรรคปัญหาสำคัญของชีวิตของคนเราโดยทั่วๆไปเลยนะถ้าหากว่า มีปราณน้อยจะทำงานต่างๆได้น้อยไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงจะอ่อนเพลียเนี่ยทำงานไม่ได้เลยเห็นนะแล้วบางทีเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลเห็นไหม อันนั้นสภาพของร่างกายร่างกายอ่อนแอถ้ามีปราณน้อยนะปัญหาข้อหนึ่งถ้าหากว่ามีปราณน้อยแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับจิตใจไหมหดหู่ห่อเหี่ยวหมดหวังหมดกำลังใจท้อถอยท้อแท้ทำอะไรนิดเดียวก็เหนื่อยหมดกำลังใจเหนื่อยง่ายจิตขาดพลังไม่มีพลัง นะลมปราณน้อยจิตไม่มีพลังหรือบางทีจิตอ่อนคือใครบอกอะไรก็ทำตามเข้าไปหมดเลยทุกอย่างเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ย ทีนี้เราจะแก้ไขปัญหาแบบนี้อย่างไร นะ เราจะมาสร้างพลังชีวิตใหม่ของเราแบบไหนอย่างไรตรงเนี้ยนะเราก็จะต้องมาทำความเข้าใจก่อน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องปราณเนี่ยนะเราต้องทำความเข้าใจว่าเอ๊ะปราณเนี่ยมันคืออะไรไม่มีความหมายอย่างไรและปราณเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรเราจะมารู้ว่าปราณแหล่งที่มาต่างๆตัวนี้เป็นอย่างไรลมปราณเนี่ยนะมันสำคัญอย่างไรมีความสำคัญกับชีวิตเราอย่างไรแต่ต้องบอกตรงนี้ว่าทุกวันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ได้เราสามารถที่จะทำสิ่งโน้นสิ่งนี้โดยทั่วๆไปได้เนี่ย ก็คือเรามีลมปราณอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเรามีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราสามารถฝึกฝนให้ลมปราณเรามากขึ้นเราจะทำงานใหญ่ๆเพิ่มได้มากขึ้นความสำเร็จยิ่งใหญ่ก็จะเกิดขึ้นเห็นไหมบางทีมีลมปราณมีพลังขึ้นแม่เหล็กเนี่ยที่อยู่ในร่างกายเยอะสามารถ control สามารถควบคุมผู้อื่นได้สามารถที่จะจูงจิตจูงใจคนอื่นได้นี่เนี่ยตรงเนี้ยจึงสำคัญมากๆเลยซึ่งถือว่ามีประโยชน์นะซึ่ง ประเด็นสำคัญเลยเราจะมาฝึกลมปราณกันเราจึงต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็มาฝึกปฏิบัติในการใช้พลังลมปราณในการใช้ปราณนั่นเองเห็นไหมเรียนรู้ พอเรียนรู้ทำความเข้าใจเสร็จแล้วก็มาฝึกปฏิบัติซึ่งการอบรมการฝึกปฏิบัติเรื่องของลมปราณเนี่ย นอกจากมีความรู้ต่างๆแล้วเนี่ยฝึกปฏิบัติก็ต้องมาฝึกปฏิบัติร่วมกันจะมีเทคนิคมีวิธีการต่างๆตรงนี้ในการที่เราจะรับพลังลมปราณเข้ามาซึ่งก็จะมีทั้งท่ายืน ท่านอนมีท่านอนเนี่ยท่านอนนี่จะได้ลมปราณเยอะท่านั่ง หรือท่าไหนๆก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเราสนใจนะเราสามารถที่จะรับพลังลมปราณแล้วเราจะสามารถเช็คได้ด้วยนะว่าปราณเยอะหรือน้อย มันจะมีไฟฟ้าเลยบางทีเนี่ยเอามือมาจี้ดูไฟฟ้ามันจะแป๊บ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 มันก็เป็นเหมือนกระแสเลยจะรู้เลยนะนี่แหละคือพลังงานชีวิตพลังของชีวิตนั่นเองเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับและเราจะฝึกลมปราณกันเนี่ยเราฝึกอย่างไร เราจะมาฝึกลมปราณกันนะครับฝึกลมปราณกันก็จะต้องมีการลงทะเบียนซึ่งรับจำนวนจำกัดไม่ได้มากนะ จำนวนจำกัดเองไม่กี่ท่านเท่านั้นเองตามรายละเอียดต่างๆตรงนี้อัตราค่าลงทะเบียน ตามที่แจ้งตามนี้เลยนะครับและพบกับอาจารย์กรการันตีในการฝึกพลังลมปราณ